สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับเราช่องพลายทองเงินนะครับผม วันนี้นะครับชาวช้างเราก็มาร่วม ทำบุญนะครับ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับพ่อพลายสักใบนะครับผมตอนนี้ก็ มากันเยอะมากเลยนะครับผมนี่ เพื่อจะมาร่วมพิธี สวดบังสกุลให้กับพ่อพลายสักใบนะครับผม ตอนนี้ก็รถก็มารอแล้วครับสิบล้อแล้วก็รถแมคโครนะครับผม ครับ ตอนนี้ก็ กำลังจะรอพระคุณเจ้านะครับผม เพื่อจะมา สวดบังสกุลให้กับพ่อพลายสักใบกันนะครับผม นี่ก็รอพระคุณเจ้าอยู่นะครับ อะไรก็เตรียมไปรอทุกอย่างแล้วนะครับผมตอนนี้นะครับผม ก็รอแต่พระคุณเจ้าอย่างเดียวนะครับผม ตอนนี้ก็พระคุณเจ้าก็มาแล้วนะครับผม เพื่อจะมาสวด บังสุกุลให้กับพ่อพลายสักใบนะครับผม ก็มา ด้วยกัน สี่รูปนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปถามคันหมายดูนะครับ ว่าจะนำร่างของพ่อพลายไปฝังไว้ที่ไหนครับผม
ก็ครับผมก็ น่าจะอยู่สวน ในบ้าน
อ๋อครับ
สวนข้างนอกบ้านครับ
ครับ
ก็ตอนแรกว่าจะไปอยู่ที่ในบ้าน ก็เลยมันอยู่ในเขตชุมชนครับ ก็เลยเอาออกนอกๆหน่อย
ครับผม
ครับผม ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เป็นห่วงนะครับ ก็ดูแลเต็มที่แล้วนะครับ ครับผมขอบคุณครับ
ครับผม
ขอบคุณมากๆครับ
ครับตอนนี้ก็กำลังจะทำพิธีขอขมานะครับ พ่อพลายสักใบนะครับผม จะมี คุณพ่อ กับคุณแม่ครับแล้วก็ พรานไม้แล้วก็แฟนของพรานไม้นะครับผม แม่ของพรานไม้ก็ยังโศกเศร้าเสียใจอยู่นะครับผม
มหาโพ ยาโหติ โลกนาถัง เย็นทุภูผา อัคคีทานัง พุทธเส ปูเชมิ ธัมมเส ปูเชมิ สังฆเส ปูเชมิ ปัสสวาท ปัญจพุทธา นามามิหัง ปัสสวาท ปัญจธัมมา นามามิหัง ปัสสวาท ปัญจสังฆา นามามิหัง พุทโธอนันตัง ธัมโมจักรวาล สังโฆพระนิพพาน ปัตตโยโหตุ โยโทโส โมหะจิตเต พุทธรัสมิง ปาปะกะโต ปยากตังโทสัง สัพพะปาปัง วินาศสันตุ โยโทโส โมหะจิตเต ธัมมรัสมิง ปาปะกะโต ปยากตังโทสัง สัพพะปาปัง วินาศสันตุ กายกรรมสาม วจีกรรมสี่ มโนกรรมสาม แม้คำของข้าพเจ้า ได้พลังพลังพลาด ได้ประมาท คุณพระพุทธก็ดี คุณพระธรรมก็ดี คุณพระสงฆ์ก็ดี คุณบิดามารดาก็ดี คุณครูบาอาจารย์ก็ดี ที่ซึ่งหน้าก็ดี ที่ลับหลังก็ดี ขออโหสิกรรม นำเสียซึ่งโทษ โปรดข้าพเจ้า ทั้งหลายทั้งปวง เข้าสู่พระนิพพาน ขอพระนิพพาน ปัตตโยโหตุ นิสยังนิสโย โยเมพันเต รัตตะละตา คารวะคารวา ธรรมารัตนะไตรยัง โนตุ สาธุ สาธุ
เราก็พูดไม่ออกนะครับผมเราก็จะ บอกให้ตามนะครับผม ก็ เสร็จแล้วนะครับพิธีขอขมา ช้างนะครับผม ต่อไปก็ จะเริ่มพิธีครับบังสุกุลครับผมให้กับพ่อพลายสักใบนะครับ นะครับก็มีผู้ใหญ่ใจดีครับ
ครับขอบคุณครับ
ก็จะมาร่วมทำบุญกับ ควานสมหมายนะครับคุณยายพลอยแก้วนะครับผมเป็นจำนวนเงินหนึ่งพันคะแนนครับผม
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ครับ
มะยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณทายะ ติสรณีนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ติยามปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงลักขณทายะ ติสรณีนะสหปัญจศีลานิยาจามะตติยามปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงลักขณทายะ ติสรณีนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ก็เริ่มนะครับพิธีบังสกุลนะครับผม ให้กับพ่อพลายสักใบครับผม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
วันนี้ก็มีหลายช่องนะครับผม
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคัมมนังนิธิตัง
อามะพันเต
ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเว ระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพพุติยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
ที่สมบัติกินพื้นจานตู้ตู้จานตู้
สัมมาสัมพุทธัสสะ กุศลธรรมากุศลธรรมาอัพยากตาธรรมาสุขายเวทนายสัมปโยตาธรรมาทุกขายเวทนายสัมปโยตาธรรมาอนุกรรมสุขายเวทนายสัมปโยตาธรรมาวิภากาธรรมาวิภากธรรมธรรมาเนววิภากนวิภากธรรมธรรมาอุปาทิ
เรื่องเราเสืออีกแล้ว
ธรรมาอนุปาทินุปาทานิยาธรรมาอนุปาทินานุปาทานิยาธรรมาสังกิเลสสังกิเลสิกาธรรมา
เด็กปูนดงสาย
กิเลสสังกิเลสิกาธรรมาสังกิเลสสังกิเลสิกาธรรมาสวิตาปุเยเอสังอุปสมโมสุโข
ครับตอนนี้ก็สวดมาติกาบังสุกุล ให้กับพ่อพลายสักใบก็ เสร็จแล้วนะครับผม
มาตาปิตุ อาทีนันจะ ยากตานัง การกตานัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ปัจจัย
เสร็จกิจทางสงฆ์ก็กำลัง
เพื่ออุทิศ
ทำพิธีถวายปัจจัยนะครับผมให้กับพระคุณเจ้านะครับผม
พ่อพลายสักใบ ล่วงลับไปแล้ว หากท่านได้รับความทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ หากท่านได้รับความสุข ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป สาธุ
สาธุสาธุครับผม ตอนนี้ควานพ่อสมหมายก็กำลังถวายปัจจัยครับให้กับพระคุณเจ้านะครับผม
มีรายมีรายการตักบาตรบุญลังสร้างแล้วปีนี้
ก็ใช้ความหมายถวาย ปัจจัยให้กับพระคุณเจ้าด้วยนะครับผม ต่อไปก็ กรวดน้ำให้กับพ่อพลายครับผม
บาตรอึ่งจองมาแล้วเนาะพี่
เอาเด้อพลายสักใบเอ้ยมารับส่วนบุญส่วนกุศลเด้อนี่ที่ ทำบุญให้กับวันนี้ ขอขอให้ไปเป็น เทวดาอยู่บนสวรรค์เด้อพลายสักใบมารับส่วนบุญส่วนกุศล ที่ ควานช้างได้ร่วมทำบุญแล้วก็ เอฟ ซี นะครับผม มาทำบุญในวันนี้ก็ ขอให้ไปสู่ภพภูมิที่ดีเด้อพ่อพลายสักใบ เสร็จแล้วนะครับ สวดพระอภิธรรมนะครับผมผม สวดพระอภิธรรมกับพ่อพลายสักใบนะครับผม
ยับเขาอีก เอา เอาไล่นี่กันสัน
นี้พระคุณเจ้าก็ อยากเก็บ
อ่าเด้อหนึ่งสองสาม
ภาพพ่อพลายสักใบนะครับผม
หนึ่งสองสาม เอาหนึ่งสองสามครูอยู่ทางงานนะอยากเขายังน้ำเขาน่ะไหม
วินาทีสุดท้ายแล้วนะครับ
หนึ่งสองสาม
พระคุณเจ้าก็
เอา อยากได้ลูกน้ำเขาอีก
ร่วมไว้อะไรนะครับผม
โอ้น้องก็โปรยทานด้วยนะครับผม เสียงดังครับน้องโปรยทานนะครับผม
เป็นการทำบุญให้กับ
โอ้โห โก้กับไทย โก้กับไทยไอ้ ควายแล้วนี่งัวนะเนาะบริเต
ครอบครัวควานช้างไปนะครับผม
เอาไปพูดนั้น เออบริเตนะ
ตามตามสัดส่วน แล้วยังในช่างบ้านนอก
ตอนนี้ก็ขอ บารมีจากพ่อพลายสักใบนะครับผม ตอนนี้นะครับก็กำลังจะนำร่างของพ่อพลายสักใบนะครับ ไปขึ้นรถสิบล้อนะครับผมเพื่อจะนำร่างไปฝังที่ บ้านตะกลางนะครับผม ตอนนี้ก็กำลัง สอดเชือกนะครับผม เพื่อนำร่างไปฝังไว้ที่บ้านตะกลางครับผม แม่ครูก็มารอแล้วครับ ตอนนี้ก็กำลังช่วยกันสอดเชือกนะครับผม ก็ใช้ไมคโครนะครับผม ยกร่างของพ่อพลายครับผมจะได้สอดเชือกง่ายนะครับผม เพราะว่าพ่อพลายก็มีน้ำหนักเยอะนะครับผมก็เลยต้องให้แมคโครยกขึ้น จะได้มี ช่องสอดเชือกนะครับผม
รับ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 เชือกเส้นสองเลย ทางนู้นเขาสอบไปแล้วเนี่ย
เป็นการสูญเสียครั้งใหญ่มากครับผม
อีกเส้นหนึ่งเนี่ยเส้นคอน่ะ
ท่านหันมานะครับผม
เส้นคอ
ต้องขอแสดงความเสียใจไปกับ ครอบครัวของควาญหมายมากๆเลยนะครับผม ก็มัดเชือกยาวเกินไปนะครับผมก็จะมัดใหม่นะครับผม
ส่วนหนึ่งส่วนร่างของไร้วิญญาณนะครับของพ่อสักใบนะครับ ความ เป็นสวงสวรรค์นะครับ เป็นไลให้กำลังใจนะครับ
ตอนนี้ก็กำลังนำร่างของพ่อพลาย ใส่รถสิบล้อนะครับผม เห็นภาพแล้วหดหู่ใจมากเลยนะครับผม พอมัดเชือกยาวเกินไปก็จะมัดใหม่อีกนะครับผม นี่ก็ยกได้เลยนะครับผม ก็กำลังให้ถอยรถสิบล้อเข้ามาใส่ ร่างไร้วิญญาณของพ่อพลายสักใบนะครับผม ก็ขอให้พ่อพลายนะครับไปสู่ภพภูมิที่ดีนะครับผม ก็จะทำด้วยความระมัดระวังนะครับผม ก็จะจัดระเบียบกัน ยากนิดนึงครับผมเพราะว่าพ่อพลายตัวใหญ่แล้วก็ งายาวด้วยนะครับผม ถ้าเป็นรถ ที่ขนแมคโครนี่จะง่ายครับผมอันนี้ก็จะเป็นรถมีคอกก็จะยากนิดนึงนะครับผม ก็ค่อยๆทำกันไปนะครับผม ขอขอบคุณนะครับไปยังควานช้างทุกท่านนะครับผม ที่มาร่วมด้วยช่วยกันในวันนี้นะครับผมแล้วก็ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม ที่เข้ามาให้กำลังใจครับผม ช่องพลายทองเงินของเรานะครับผม ใกล้จะได้แล้วนะครับผม โอ้ ได้แล้วนะครับผม ครับได้อยู่ครับตรงนี้ พอดีเลยครับผมให้หัวพิงบารถพอดีครับผม โอเคแล้วนะครับผม
ห้าสิบหกสิบนาทีหรือวะ
ก็ได้แล้วนะครับผม ก็นำร่างของพลาย ไปฝังไว้ที่บ้านตะกลานะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ให้ ขอขอบคุณนะครับไปยัง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมที่เข้ามาให้กำลังใจครับผม สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามในช่องพลายกันด้วยนะครับผม ติดตามได้ในคลิปต่อไปครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวว่าสวัสดีครับขอบคุณครับ